สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดนะคะในบทที่หกเรื่องเศษส่วนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันโดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันโดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะนักเรียนหาผลบวกเศษหกส่วนสี่บวกเศษสองส่วนแปดได้อย่างไรคะน้องออมสินค่ะน้องออมสินมีวิธีการอย่างไรคะทำเศษหกส่วนสี่ให้มีตัวส่วนเป็นแปดเศษหกส่วนสี่นำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนแปดแล้วเราทำอย่างไรต่อไปคะน้องต้นกล้าค่ะเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาบวกกันเศษหกส่วนสี่บวกเศษสองส่วนแปดได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนแปดบวกเศษสองส่วนแปดเท่ากับนำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนแปดหรือหนึ่งเศษหกส่วนแปดค่ะนักเรียนจะหาผลลบเศษเจ็ดส่วนหกลบเศษสี่ส่วนหกได้อย่างไรคะน้องขุนค่ะเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาลบกันนะคะเศษเจ็ดส่วนหกลบเศษสี่ส่วนหกเท่ากับนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมค่ะได้เท่ากับเศษสามส่วนหกแล้วนักเรียนจะหาผลลบเศษแปดส่วนหกลบเศษสองส่วนสามได้อย่างไรคะเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนไม่เท่ากันยังไม่สามารถนำตัวเศษมาลบกันได้ค่ะแล้วเราจะทำอย่างไรดีคะน้องออมสินค่ะต้องทำเศษส่วนทั้งสองจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากันเหมือนวิธีการหาผลบวกของเศษส่วน แล้วเราจะทำอย่างไรดีคะ น้องแก้วตาค่ะ ทำเศษสองส่วนสามให้มีตัวส่วนเป็นหก แล้วนำตัวเศษมาลบกันนะคะ เศษแปดส่วนหกลบเศษสองส่วนสามจะได้เท่ากับเศษแปดส่วนหกลบด้วยนำเศษสองส่วนสามนะคะ คูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ได้เท่ากับเศษแปดส่วนหกลบเศษสี่ส่วนหก นำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษสี่ส่วนหกหรือเศษสองส่วนสามนั่นเองค่ะ เรามีวิธีการหาผลลบแบบอื่นได้อีกไหมคะ น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวทำอย่างไรคะ ทำเศษแปดส่วนหกให้มีตัวส่วนเป็นสามก็ได้นะคะ แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกันค่ะ เศษแปดส่วนหกลบเศษสองส่วนสามจะได้เท่ากับ นำเศษแปดส่วนหกหารด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ แล้วลบด้วยเศษสองส่วนสาม ได้เท่ากับเศษสี่ส่วนสามลบเศษสองส่วนสาม ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษสองส่วนสามค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่จะหาผลลบได้อย่างไรคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนทำอย่างไรคะ ทำเศษสามส่วนสี่ให้มีตัวส่วนเท่ากับแปดแล้วจึงนำตัวเศษมาลบกัน เศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดลบ นำเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษหกส่วนแปด นำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปด ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกันค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาผลลบของเศษสิบสองส่วนสิบหก ลบเศษห้าส่วนแปดค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนหาผลลบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ น้องออมสินค่ะ น้องออมสินหาผลลบได้อย่างไรคะ ทำเศษห้าส่วนแปดให้มีตัวส่วนเท่ากับสิบหก แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกันค่ะ เขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ เศษสิบสองส่วนสิบหก ลบเศษห้าส่วนแปด ได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบหก ลบ นำเศษห้าส่วนแปดคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบหก ลบด้วยเศษสิบส่วนสิบหกค่ะ ได้เท่ากับนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เศษสองส่วนสิบหกค่ะ หรือเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เศษห้าส่วนสอง ลบเศษห้าส่วนสี่ น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวทำอย่างไรคะ ทำเศษห้าส่วนสองให้มีตัวส่วนเป็นสี่ โดยการนำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ จะได้เท่ากับเศษสิบส่วนสี่ค่ะ แล้วจึงมาหาผลลบ เศษห้าส่วนสอง ลบ เศษห้าส่วนสี่ เท่ากับเศษสิบส่วนสี่ ลบ เศษห้าส่วนสี่ นำตัวเศษมาลบกัน ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษห้าส่วนสี่ค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ น้องต้นกล้าค่ะ น้องต้นกล้าหาผลลบอย่างไรคะ ทำเศษสามสิบส่วนเจ็ดให้มีตัวส่วนเป็นสิบสี่ โดยนำสองคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับเศษหกสิบส่วนสิบสี่ นำไปหาผลลบนะคะ เศษสามสิบส่วนเจ็ดลบเศษสามส่วนสิบสี่เท่ากับเศษหกสิบส่วนสิบสี่ลบเศษสามส่วนสิบสี่ ได้เท่ากับนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้คำตอบคือเศษห้าสิบเจ็ดส่วนสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสาม ข้อสอง หาผลลบค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเป็นการบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อนค่ะ แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การบวก การลบ เศษส่วน จำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบวก ลบ เศษส่วน จำนวนคละนะคะ นักเรียนเขียนรูปแสดง สอง เศษหนึ่งส่วนสี่ ได้อย่างไรคะ น้องออมสินค่ะ เขียนแถบกระดาษสามแถบนะคะ ระบายสีเต็มสองแถบ อีกหนึ่งแถบ แบ่งเป็นสี่ส่วน ระบายสีหนึ่งส่วนค่ะ ดังนี้นะคะ แล้วเขียนรูปแสดงเศษหนึ่งส่วนสองได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ เขียนแถบกระดาษหนึ่งแถบ แบ่งเป็นสองส่วน แล้วระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ ดังนี้ค่ะ นำสองเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองจะได้ผลบวกเท่ากับเศษส่วนใดคะ น้องแก้วตาค่ะ แบ่งแถบกระดาษเศษหนึ่งส่วนสองเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วนำไปรวมกับเศษหนึ่งส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสองส่วนสี่นะคะ เมื่อนำไปรวมกับเศษหนึ่งส่วนสี่จะได้ดังนี้ค่ะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองได้เท่ากับ สองเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ สังเกต สองเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ประกอบด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะ แถบจำนวนสองแถบระบายสีเต็มทั้งสองแถบแทนจำนวนสอง แถบจำนวนหนึ่งแถบแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน เขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสองบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ สังเกตนะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองสามารถนำเศษส่วนมาบวกกันได้ค่ะ ได้ดังนี้นะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ นำเศษส่วนมาบวกกันค่ะ ได้สองบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ และเนื่องจากเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสองส่วนสี่ เราจึงได้ผลบวกเท่ากับ สองบวกด้วย เศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษสองส่วนสี่ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษสองส่วนสี่ได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่ค่ะ ดังนั้นผลบวกจึงได้เท่ากับ สองบวกเศษสามส่วนสี่หรือสองเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ แล้วมีวิธีการหาผลบวกวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนใช้วิธีใดคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วน ทำอย่างไรคะ แบ่งแถบกระดาษ สองเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน จากแถบกระดาษสีเหลืองนะคะ จะได้เท่ากับ สองเศษหนึ่งส่วนสี่มีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนสี่บวกเศษสี่ส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ หรือเท่ากับ นำตัวเศษมาบวกรวมกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ หรือนำจำนวนนับคูณกับตัวส่วน บวกด้วยตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสี่นั่นเองค่ะ แถบกระดาษสีเหลืองนะคะ แทนด้วยจำนวนเศษเก้าส่วนสี่ และแถบกระดาษสีส้ม แทนด้วยจำนวนเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เรามาหาผลบวกกันนะคะ เศษเก้าส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษเก้าส่วนสี่บวกด้วยเศษสองส่วนสี่นั่นเองค่ะ ได้เท่ากับนำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ค่ะ แล้วเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ เรามาช่วยกันเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละกันค่ะ ดูแถบแสดงจำนวนแรกนะคะ ได้เท่ากับหนึ่งค่ะ แถบแสดงจำนวนที่สองนะคะ ก็ได้เท่ากับหนึ่ง แถบแสดงจำนวนแถบที่สาม เขียนแสดงจำนวนได้เศษสามส่วนสี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขียนในรูปของจำนวนคละจึงได้เท่ากับสองเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ ดังนั้นสองเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองจึงเท่ากับสองเศษสามส่วนสี่ค่ะ การบวกเศษส่วนกับจำนวนคละนักเรียนมีวิธีหาผลบวกอย่างไรคะ น้องแก้วตาค่ะ แยกจำนวนคละเป็นจำนวนนับและเศษส่วน จากนั้นนำเศษส่วนมาบวกกันค่ะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องขุนค่ะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วจึงบวกเศษส่วนนะคะ หนึ่งเศษสองส่วนสามบวกสองเศษสามส่วนหกจะได้ผลบวกเท่ากับเศษส่วนใดคะ น้องต้นกล้าค่ะ น้องต้นกล้าทำอย่างไรคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วนนะคะ หนึ่งเศษสองส่วนสามเท่ากับนำจำนวนนับคูณกับตัวส่วน บวกด้วยตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษห้าส่วนสาม สองเศษสามส่วนหก นำจำนวนนับคูณกับตัวส่วนบวกด้วยตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษสิบห้าส่วนหกค่ะ หนึ่งเศษสองส่วนสามบวกสองเศษสามส่วนหกจึงเท่ากับเศษห้าส่วนสามบวกเศษสิบห้าส่วนหก ได้เท่ากับ นำเศษห้าส่วนสามคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วยเศษสิบห้าส่วนหกค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบส่วนหกบวกเศษสิบห้าส่วนหก นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนหกหรือสี่เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ดังนั้น หนึ่ง เศษสองส่วนสาม บวก สอง เศษสามส่วนหก จึงเท่ากับ สี่ เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ แล้วมีวิธีการหาผลบวกวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องออมสินค่ะ น้องออมสินทำอย่างไรคะ นำจำนวนคละเขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วน นำจำนวนนับบวกกัน และนำเศษส่วนบวกกันนะคะ นำหนึ่งเศษสองส่วนสามเขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนได้เท่ากับ หนึ่ง บวกเศษสองส่วนสามค่ะ และ สอง เศษสามส่วนหก เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนได้เท่ากับ สอง บวกเศษสามส่วนหก แล้วนำสองจำนวนมาบวกกันนะคะ เรามาช่วยน้องออมสินหาผลบวกกันค่ะ หนึ่ง เศษสองส่วนสาม บวก สอง เศษสามส่วนหก เขียนแต่ละจำนวนในรูปของจำนวนนับบวกเศษส่วนแล้วนะคะ เราจะนำจำนวนนับบวกกันค่ะ และนำเศษส่วนมาบวกกันนะคะ จำนวนนับบวกกันได้เท่ากับสามค่ะ และเศษส่วนบวกกันนะคะ เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ นำเศษสองส่วนสามคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ จะได้เศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน จึงนำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนหกนะคะ และเศษเจ็ดส่วนหกเป็นเศษเกินค่ะ เขียนเศษเจ็ดส่วนหกในรูปของจำนวนคละก่อนนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ นำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะคะ ได้เท่ากับ สี่ เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ดังนั้น หนึ่ง เศษสองส่วนสาม บวก สอง เศษสามส่วนหก จึงได้เท่ากับ สี่ เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หนึ่ง เศษสองส่วนห้า ลบ เศษเจ็ดส่วนสิบ จะหาผลลบได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ ทำอย่างไรดีคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วลบเศษส่วนนะคะ เรามาเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินกันก่อนนะคะ หนึ่ง เศษสองส่วนห้า เท่ากับ นำจำนวนนับคูณกับตัวส่วน แล้วบวกกับตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้า หนึ่ง เศษสองส่วนห้า ลบเศษเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้า ลบเศษเจ็ดส่วนสิบ ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ จึงนำเศษเจ็ดส่วนห้าคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนก่อนค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบ ลบเศษเจ็ดส่วนสิบ นำตัวเศษลบกันตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ ดังนั้น หนึ่ง เศษสองส่วนห้า ลบเศษเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาผลบวกและผลลบต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ นักเรียนหาผลบวกและผลลบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หาผลบวกของ หนึ่ง เศษสองส่วนเก้า บวก สอง เศษหนึ่งส่วนสาม หาผลบวกได้อย่างไรคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนใช้วิธีใดคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วนนะคะ เราไปช่วยน้องขุนหาผลลัพธ์กันค่ะ หนึ่ง เศษสองส่วนเก้า บวก สอง เศษหนึ่งส่วนสาม เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินจะได้ เศษสิบเอ็ดส่วนเก้า บวกเศษเจ็ดส่วนสาม เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนเก้า บวกด้วย นำเศษเจ็ดส่วนสาม คูณด้วยสาม ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนเก้า บวกเศษยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษสามสิบสองส่วนเก้า หรือสามเศษห้าส่วนเก้านั่นเองค่ะ ดังนั้น หนึ่ง เศษสองส่วนเก้า บวก สอง เศษหนึ่งส่วนสาม จึงเท่ากับ สาม เศษห้าส่วนเก้าค่ะ ต่อไปนะคะ หาผลลบของ สาม เศษสามส่วนห้า ลบ หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ ทำอย่างไรดีคะ น้องแก้วตาค่ะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วลบเศษส่วนนะคะ สาม เศษสามส่วนห้า ลบหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินได้เท่ากับ เศษสิบแปดส่วนห้า ลบเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน จึงนำเศษสิบแปดส่วนห้าคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วจึงลบกับเศษสิบเจ็ดส่วนสิบค่ะ ได้เท่ากับเศษสามสิบหกส่วนสิบ ลบเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ นำตัวเศษลบกัน ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษสิบเก้าส่วนสิบ หรือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบค่ะ ดังนั้น สาม เศษสามส่วนห้า ลบหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ จึงเท่ากับหนึ่ง เศษเก้าส่วนสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเป็นการบ้านค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การบวกหรือการลบจำนวนคละอาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การบวก การลบ เศษส่วน จำนวนคละ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ